ระวังนะเพื่อน ระวังนะ เว้ย สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกเรดูมีม
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
เอาล่ะเกเรดูมีมใน part นี้ผมมากับทรงผมใหม่ที่หล่อประเจิดประเจ้อแล้วก็ทำให้ทุกคนหลงรักนะครับแม้กระทั่งผู้ชายก็ตามนะเราไปดูกันดีกว่าว่ามีมในวันนี้จะทำให้ผมสามารถหัวเราะได้หรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ผมแบบว่าหน้าเป็นโมอายแบบ เราไปดูเลยดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยไอ้น้องวู้ เฮ้ยเกม Roblox เอาสองต่อเลย <laughs> อันนี้มันทำทรงนี่แบบอาหารมาเสิร์ฟแล้วครับไม่ใช่ของคุณครับผมไปละฮะ เหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมมาเป็นดุนเลยอย่าล้อเล่นกับคนหิวครับเวลาเสิร์ฟอาหารนะเด็กเสิร์ฟที่ไหนก็ตามอย่าล้อเล่นกับคนหิวไม่งั้นคุณอาจจะเจอบ้องข้าวหลามแบบพกพาแคปชั่นของโพสต์นี้หม้อ ว้าวโย่เตาแก๊สรุ่นนี้ดีว่ะนี่หมุน360องศาได้อุณหภูมิอย่างเต็มที่ <laughs> เจ๋ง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 ราคากี่บาทวะผมอยากซื้อมากเลยอ่ะ <laughs> เปิดมากูก็หัวเราะเลยผมรู้ว่ามันคือมีมอะไรทุกคน ปัดเลย เออ <laughs> เอาใหม่ดิ กินปุ๊บโอ๊ย ตุ๋ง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  <laughs> ดูหน้าชายคนนี้แบบ <laughs> นี่แหละมีมจริงๆไอ้น้องอะไรเนี่ยเต่าเหรอ แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าแดงหน้าแดงทำไม เต่ากระต่ายเต่ากระต่ายกระต่าย กระต่ายสีหน้านายแปลกๆนะ <laughs> รู้เลยกูรู้เลย <laughs> นี่เต่าอันนี้ก็ตาย <laughs> เรียบร้อยเต่ากูข้ามสายพันธุ์กันเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยทางเปลี่ยวๆแบบนี้ อย่ามาหาขี่จักรยานคนเดียวนะ ผมว่ามี jump scare แน่นอนเลยอะ ไม่น่ามีหรอกมั้งประเทศไทยหรือเปล่าวะ อะไรอะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผีแน่นอน มึงขึ้นไปอยู่อะไรบนนั้นเฮ้ยต้นคลิปเราเจอมันหรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงนี่ไงก้อนเป็นก้อนเนี่ยนึกว่าผีมันอยู่ตรงเนี้ย พอแบบหันขึ้นไป <laughs> เวลาว่างของสไปเดอร์แมนก็มาแอบดูคนแบบว่าเดินทางเปลี่ยวๆกลับบ้านนะครับเฮ้ยเขาปกป้องชาวบ้านชาวช่องได้ดีนะสไปเดอร์แมนเนี่ยแล้วก็ขายพวงมาลัยด้วยเฮ้ยทุกคนอันนี้มันชุดกบนี่หว่าแล้วแม่กบตัวนี้จะมาอะไรมาขายลูกตัวเองเหรอ โอ้ยโดนประจำเลยกูโดนประจำเลย แคปชั่นวิดีโอนี้บอกว่านี่คือเพลงที่ไพเราะที่สุดขอฟังเป็นบุญหูหน่อยสิ ฮะ เหมือนคนโดนเหยียบเท้าในงานคอนเสิร์ตไหมไทย <laughs> ผมก็ร้องได้แบบเนี้ย อะไรอะ รถเฉียวกันเหรอเฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิวะ ทะเลาะกันอ่ะฮะ ฮะ เอ้า what เอ้า <laughs> ก็แบบรถเฉียวกันทุกคนเฮ้ยมึงเฉียวกูเหรอไอ้ไหนไม่เป็นไรมึงอ่ะมานี่มามานี่มานี่กระสอบทรายทุบเลยทุบเลยเราไปเอาลมสิ เรียบร้อยอารมณ์ดีขึ้นไหมโอเคดีกันไปเรื่องจบในทันทีถ้ามีกระสอบทรายหลังรถ <laughs>
เสียอีกแล้วเหรอไปเรียกเกวนมาซ่อมดีกว่า
เฮ้ย อ๋อเบนเทน
นี่เกวน
หนูเปล่าได้มนอะไรนะ
โอเค วิทยุเกเรอีกแล้วเสียอีกแล้ว
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เสียอีกแล้วเหรอไปเรียกเกวนมาซ่อมดีกว่า
อ๋อ วิทยุเสีย
นี่เกวน
หนูเปล่าได้มนอะไรนะ
โอเค วิทยุเกเรอีกแล้ว
<laughs> เสียงก็ตัดไปเลย วิทยุเกเรอย่างนั้นเหรอโอ้ มูฮ่าฮ่าฮ่ายังเหรอยังเห็นกบนี่ก็จะมูฮ่าฮ่าอย่างเดียวเลย
ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ
ดวงตะวันเลี่ยงหลบโอ้ยไอ้ฐานไปฉายตาโกดนี่มันตำนานมากเลยนะทุกคนนะใครทันนี่ไม่เด็กแล้วนะอะไรนี่เมื่อโลกสงบสุขเฮ้ยอุลตร้าแมนทำไมกูบวมยังวะ
พยายาม
ฮะ
ออกกำลังกาย
ฮะโอ้ไม่ใช่อุลตร้าแมนแล้วนี่มันอุลตร้าบวมบวมครับไม่ได้โมเพราะว่าผมบวมไม่ได้ออกไปทำงานก็อย่างนี้แหละไขมันขึ้นทุกคนรวมทั้งผมด้วย อู้อันนี้ไม่ใช่อนิเมะกูจะได้ดูสาวแล้ว มุกเดิมๆโดนประจำแล้วกูก็ไม่เข็ด <laughs> โดนตลอดทุกคลิปดูภาพหน้าปกดิโอ้โห ยังแจ่มแต่พอจริงแบบ กูมาดูก้นหมีทำไปทำเพื่ออะไรมึงทำไปทำเพื่อถึงเพื่อนที่ลอกการบ้านจนผ่านเทอมนี้ไปได้ดีโอ้ถึงเพื่อนที่ให้ลอกการบ้าน <laughs> ขอบใจนะเพื่อนนะเพื่อนรัก <laughs> มูจูจูบสักหนึ่งทีใครที่ลอกเพื่อนนะครับก็อย่าลืมไปขอบคุณเพื่อนนะแบบซื้อขนมให้สักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะเราจะโดนหลอกเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ขอมาดูสาวๆน่ารักน่ารักหน่อย น่ารัก คอสเพลย์น่ารัก โอเคกระชุ่มกระชวยใจแล้วกลับไปดูคลิปเก๋ๆกันต่อเอ้ยโยนี่มันอ๋อน่าจะเป็นฟิลเตอร์ TikTok ที่มันมีนักเตะให้มาเล่นใช่ไหม ใช่จริงด้วย อ๋อ <laughs> ตัวเองควบคุมมาหาตัวเองยังจะกรีดอีก เอา ควบคุมไปควบคุมมาเดินไปน้อง เดินมา <laughs> อะไรที่เดินพูดเขาใส่หน้าอย่างรวดเร็วทุกคนกลัวหมดฮะอย่างเช่นแมงมุมใช่ผมกลัวแมงมุมสุดๆ <laughs> เดี๋ยวจำได้ว่าอันนี้ไม่เกเรดูมีมช่อง easyboy X2 ดีกว่า <laughs> เวนตูดใช่ไหมน่ากูอีกแล้วทำไมกูต้องโดนแบบนี้ตลอดเลยวะมา พร้อมจะเป็นมีมแล้ว
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย
เอามันออกไป เฮ้ย อย่างงี้เลยเหรอพี่ อู้
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงจับกระจูใช่ไหมน่ะเฮ้ย
ดูหลอกดาวดูดิ
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงจับกระจูใช่ไหมน่ะเฮ้ย
คุณโดนหลอกคุณเป็นเบื่อโดนหลอกกันทั้งคลิปอะวันเนี้ย
เบน ถ้าเจอข้อความนี้แปลว่าเธอมาไกลแล้วปู่ยังบอกเรื่องทั้งหมดไม่ได้
ฮะ
แต่จะขอบอกอย่างหนึ่ง งานเนี่ยหลานต้องหาพรรคพวก ถึงตรงนี้หลานคงเจอลูกหลานช่างประปาบ้างแล้ว
อ่า
จงไปหาเพิ่มอีก งานเนี่ยต้องมีการรวมทีม
<laughs> เพิ่งรู้ดิอปตะคำนี่เป็นคนส่งสารให้กับปู่แม็ก <laughs> อปตะคำเป็นช่างประปาอะไรเนี่ยนั่งหน้าจอคอม ค้นหา วิธีเกเฮ้ย วิธีหายใจ อะไรอีก วิธีพิมพ์ สองอันหลังอะทำอยู่ตอนนี้แต่อันแรกอะมึงยังไม่ทำเลย <laughs> เนี่ยมาดูคลิปเนี้ยก็จะเจอวิธีที่กำลังค้นหาอยู่เลยวิธีเกย์ว้าวอันนี้ น่าจะเป็นฝรั่งนะ
ยิ้มสิ ส่งพลังงานดีๆให้กันและกันนะ
อุ้ย <laughs> ยิ้มแบบนี้มันไม่ใช่ส่งพลังอันนี้มันส่งความหลอน <laughs> ดูหน้ามันยิ้มดิเฮ้ยกูเจอยิ้มแบบนี้กูวิ่งอ่ะ
To Freddy Fazbear?
มีขั้วโลกมีขาว เอาเอาเอา เอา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 เรียบร้อยโดนหมีคาบไปแดก <laughs> ฟาสดิฟาดแบ้ทุกคน ฟาสแบ้เอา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  มานี่น่าอร่อยดีนี่มานี่ <laughs> โดนหมีคาบไปแดกว้าวรถบังคับจิ๋วเหรอ เฮ้ยตอนเด็กๆผมก็อยากมีนะครับแบบนี้ เฮ้ย ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรฮะ <laughs> แมวว้า <laughs> ไม่ฮาว่ะดูดิเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เอ๊ะ ว้าฮ่าฮ่า ออกไปแสนฉาบไอ้น้องเฮ้ยตัวนี้นี่หว่าที่มันจะพุ่งใส่หน้าเคยดูอยู่ ระวังนะเพื่อน ระวังนะ เว้ย ถึงแม้ว่ารู้ว่ามันจะพุ่งใส่หน้าแต่ก็กลัวเหมือนกันอะดูใหม่ดิดูใหม่อีกทีนึง ดูมาเนี่ยไม่ให้ตั้งตัวเลยอะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ดูสองรอบตกใจสองรอบเลย
สังเกตดีๆครับทุกคน
เฮ้ยกระแพง
เห็นหรือเปล่าครับ นี่แหละครับผม หมาสองตัวกำลังมองหน้ากัน
<laughs> หมายถึงกูใช่ไหมผมกำลังมองหน้าหมาแล้วมันบอกว่าหมาสองตัวมองหน้ากันมันหลอกด่ากูนี่หว่ามันมักจะมีหมาตัวที่สามเสมอ แคปชั่นเมื่อเพื่อนชวนผมไปห้องน้ำ อะไรนะ ไปเลยนะ พากูไปไหนนะ นิ่งเลย อะไรต่อ <laughs> ว่าไงนะมึงชวนกูไปห้องน้ำอย่างนั้นเหรอสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนชวนไปห้องน้ำมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าสมัยเนี้ยถ้าเพื่อนผู้ชายชวนไปห้องน้ำ มันแปลว่าอาบน้ำ <laughs> เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกเรนูมิวใน part นี้ถือว่ามีแต่คลิปเกย์ๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์และกด subscribe ถึง 3 ล้าน subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าหวังว่ามันจะเกเรกว่านี้นะครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย